ในฐานะอาสาสมัครนะคะสิ่งที่เราจะต้องพิจารณานะคะก็คือเวลา ผู้วิจัยนะคะจะติดต่อเรามาว่าเชิญชวนเราเข้าร่วมโครงการวิจัยนั้นๆไม่ว่าจะเป็นโครงการวิจัยอะไรก็แล้วแต่นะคะเขาจะต้องมีการให้ข้อมูลนะคะที่เพียงพอนะคะการให้ข้อมูลที่เพียงพอเหล่านี้นะคะโดยเฉพาะในการทดลองยาหรือว่าวัคซีนเนี่ยนะคะจะต้องมีเอกสารที่เราเรียกว่าเอกสารการให้ข้อมูลสำหรับอาสาสมัครโดยเฉพาะซึ่งในเอกสารนั้นนะคะก็จะมีข้อมูลนะคะของผู้วิจัยเองคือใครนะคะหน่วยงานของผู้วิจัยคือที่ไหนนะคะเบอร์โทรศัพท์ติดต่อทั้งที่ทำงานและก็เบอร์ส่วนตัวนะคะรวมถึงวัตถุประสงค์นี้นะคะในการทำวิจัยครั้งนี้เพื่ออะไรนะคะจากนั้นข้อมูลที่ผู้วิจัยจะต้องให้อาสาสมัครที่สำคัญเลยก็คือถ้าเราเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของการวิจัยนี้แล้ว เราจะถูกทำอะไรบ้างหมายความว่าเราจะต้องถูกเจาะเลือดไหมนะคะเราจะต้องมาพบหมอกี่ครั้งนะคะเราจะต้องมาหาผู้วิจัยกี่ครั้งนะคะเราจะต้องมีการ ได้รับการผ่าตัดไหมเราจะต้อง มีการ ทดสอบพันธุกรรมหรือว่าทำอะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวข้องกับการวิจัยอย่างไรบ้างตรวจร่างกาย หรือว่าแม้แต่การทำเอ็กซเรย์การทำ MRI นะคะเหล่านี้นะคะที่อยู่ในกระบวนการทดลองที่เขาระบุไว้ในโครงการวิจัยเขาจะต้องแจ้งให้เรารับทราบกระบวนการทุกอย่างโดยละเอียด ถ้าผู้วิจัยนะคะไม่ได้แจ้งรายละเอียดให้อาสาสมัครทราบหรืออาสาสมัครเกิดความสงสัยในกระบวนการใดๆก็แล้วแต่เนี่ยอาสาสมัครสามารถที่จะสอบถามกลับไปผู้วิจัยได้เลยนะคะเขาจะต้องตอบคำถามทุกคำถามที่เรามีนะคะให้กระจ่างและเราจะต้องเข้าใจนะคะและการที่เราสนใจเข้าร่วมเป็นอาสาสมัครไม่ได้หมายความว่าเราจะยินยอมเข้าร่วมโครงการนะคะเราจะยินยอมเข้าร่วมโครงการหรือไม่เนี่ยเราต้องเซ็นเอกสารลงนามยินยอมเข้าร่วมโครงการนะคะแต่ตอนในขั้นตอนกระบวนการให้ข้อมูลเนี่ยเป็นสิทธิ์ของเราที่เราจะรับฟังนะคะจนกว่าเราจะเข้าใจให้ครบถ้วนและก็เต็มที่และข้อมูลอีกอย่างหนึ่งที่เราจะต้องรู้ก็คือเราเข้าไปแล้วเนี่ย มันจะมีความเสี่ยงหรือว่าอาจจะเกิดอันตรายอะไรได้บ้างซึ่งข้อมูลในเรื่องของความเสี่ยงนี้นะคะผู้วิจัยจะต้องแจ้งให้เราทราบโดยละเอียดนะคะและถ้ามีคำถามเขาจะต้องตอบคำถามทุกคำถามที่เราสงสัยนะคะให้กระจ่างนะคะนอกจากนั้นผู้วิจัยจะต้องแจ้งให้เราทราบว่าเขาจะมีมาตรการการดูแลเราอย่างไรถ้าเราเกิดอันตรายเกิดขึ้นในระหว่างการวิจัย นะคะถ้าเป็นการทดลองเกี่ยวกับยาหรือว่าวัคซีนนะคะเขาจะต้องมีมาตรการที่ชัดเจนว่าถ้าเราเกิดอาการแบบนี้นะคะผู้วิจัยจะต้องทำอะไรบ้างเช่นจะมีการประถมพยาบาลเบื้องต้นอย่างไร จะมีการนำส่งโรงพยาบาลอย่างไร และใครจะเป็นคนรับผิดชอบค่าใช้จ่ายนะคะ หรือแม้แต่ว่าเราจะได้รับค่าชดเชยที่เราขาดงานหรือต้องนอนโรงพยาบาลหรือไม่นะคะ ผู้วิจัยจะต้องชี้แจงในเอกสารการให้ข้อมูลแก่อาสาสมัครให้ครบถ้วนนะคะ อันนี้คือข้อมูลที่จำเป็นนะคะ และที่สำคัญอีกข้อมูลหนึ่งก็คือเบอร์โทรศัพท์ของผู้วิจัยและแพทย์ประจำโครงการวิจัยค่ะ จะต้องมีเบอร์โทรศัพท์ที่สามารถติดต่อได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะคะ อันนี้คือมาตรการที่สำคัญที่จะต้องมี ในเอกสารการให้ข้อมูลและขอความยินยอมแก่อาสาสมัครที่จะเข้าร่วมโครงการวิจัยนะคะสำหรับการเข้าร่วมโครงการวิจัยนะคะ โดยทั่วไปเนี่ยอาสาสมัครจะไม่ได้รับค่าตอบแทนนะคะ แต่อาสาสมัครอาจจะได้รับค่าชดเชยการเดินทางแล้วก็เสียเวลานะคะ ซึ่งในส่วนนี้นะคะ งานวิจัยต่างๆก็จะพิจารณาตามความเหมาะสมนะคะ การศึกษาทางคลินิกที่ผ่านมานะคะ ค่าตอบแทนนะคะ ต่อในการเดินทางในพื้นที่จังหวัดพิษณุโลกยกตัวอย่างนะคะ อย่างที่ในโครงการวิจัยที่เรามีการทำที่นี่นะคะ ก็อาสาสมัครจะได้รับค่าชดเชยการเดินทางและเสียเวลาครั้งหนึ่งเนี่ยนะคะ เฉลี่ยตั้งแต่ 500 ถึง 1,500 บาท ขึ้นอยู่กับ เวลาที่อาสาสมัครสูญเสียไป รวมถึงระยะทางจากบ้านมาโรงพยาบาล หรือจากบ้านมาที่สถานที่วิจัยนะคะ ก็จะประมาณนั้นนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ จะได้รับอย่างสมเหตุสมผลนะคะ กับสิ่งที่ เกิดขึ้นนะคะ และที่อาสาสมัครจะต้องเข้าร่วมโครงการวิจัยค่ะ ในกรณีที่อาสาสมัครเกิดอาการข้างเคียงนะคะ ที่ผ่านมานะคะ ซึ่งอาสาสมัครที่เข้าสู่กระบวนการทดลองยาหรือวัคซีนเนี่ยนะคะ เขาจะถูกติดตามอย่างใกล้ชิดจากผู้วิจัยอยู่แล้วนะคะ และก็จะมีการโทรศัพท์ติดตามนะคะ เขาจะมีการนัดหมายอาสาสมัครมาเป็นการนัดหมายที่อาจจะ ทุก 2 อาทิตย์ครั้งนะคะ และก็จะมีการโทรติดตามอาการนะคะ เป็นระยะระยะนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เขาก็จะสามารถที่จะทราบได้เร็วว่าอาสาสมัครเกิดความผิดปกติอะไร หรือว่ามีอาการอะไรอยู่แล้ว หรือว่ามีอาการอะไรที่จะต้องรีบมาโรงพยาบาลนะคะ ตรงส่วนนี้นะคะผู้วิจัยก็จะสามารถทราบได้เป็นผู้วิจัยก็มักจะสามารถที่จะทราบได้เร็วนะคะ และก็ช่วยเหลืออาสาสมัครได้ทันนะคะ ยกเว้นในบางกรณีที่อาสาสมัครอาจจะมีภาวะความเจ็บป่วยอื่นที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับโครงการวิจัยนี้อยู่ก่อนแล้วนะคะ และมีการดำเนินไปของโรคนั้นนะคะ ก้าวหน้าไปมากนะคะ ซึ่งตรงนี้ผู้วิจัยอาจจะไม่ทราบนะคะ เพราะว่าตอนที่เข้ามาอาจจะยังไม่ได้เป็นโรคนี้นะคะ แต่โรคนี้อาจจะเป็นทีหลังตอนที่เข้ามาโครงการวิจัยแล้วนะคะ แต่ในส่วนนี้ก็แล้วแต่นะคะ แต่ในส่วนนี้ก็อาจจะเกิดขึ้นได้นะคะ ก็ผู้วิจัยเขาก็จะสอบถามกลับไปว่านะคะ มี ผู้วิจัยเขาก็จะสอบถามอาสาสมัครกลับไปอะค่ะว่ามีอาการอย่างไรและมีการไปรับการรักษาที่ไหนและเขาต้องสืบข้อมูลกลับไปว่า สิ่งที่เกิดขึ้นนั้นเกี่ยวข้องกับโครงการวิจัยหรือเปล่าถ้าเกี่ยวข้องเขาจะรับผิดชอบค่าใช้จ่ายทั้งหมดให้แต่ถ้าไม่เกี่ยวข้องก็คือไม่เกี่ยวข้องผู้ อาสาสมัครจะต้องรับผิดชอบค่าใช้จ่ายตรงส่วนนั้นด้วยตนเองค่ะ จริงๆแล้วนะคะ เราจะมีหน่วยงานที่จะช่วยดูแลความปลอดภัยของอาสาสมัครหรือว่า ช่วยในการที่จะกลั่นกรองนะคะ โครงการวิจัยที่จะสามารถดูแลความปลอดภัยของอาสาสมัครก็คือคณะกรรมการจริยธรรมการวิจัยในมนุษย์ที่เราจะ overview หรือว่าคอยดูแลตรงส่วนนี้อยู่นะคะเพราะฉะนั้นโครงการที่ผ่านการพิจารณาจากคณะกรรมการจริยธรรมการวิจัยในมนุษย์ไปแล้วเนี่ยนะคะจะต้องเป็นโครงการที่ มีมาตรการในการดูแลอาสาสมัครที่เหมาะสมนะคะซึ่งผู้วิจัยจะต้องดำเนินการตามที่ตนเองได้ระบุไว้ในโครงการวิจัยนะคะถ้าผู้วิจัยไม่ดำเนินการตามที่ระบุไว้ในโครงการวิจัยผู้วิจัยจะผิดนะคะแล้วเราในฐานะอาสาสมัครสามารถที่จะร้องเรียนมาที่คณะกรรมการจริยธรรมการวิจัยในมนุษย์ได้นะคะเพื่อที่จะให้เกิดการสอบสวนและ ดำเนินการต่อไปนะคะทีนี้ถามว่า ไม่เป็นอาสาสมัครได้ไหมนะคะทำไมต้องมีการทดลองในคนหรือว่าทำไมต้องมีการศึกษาวิจัยยาในคนนะคะ การศึกษาวิจัยยาในคนถามว่าจำเป็นไหมก็คือจำเป็นนะคะเพราะว่าถ้าเราไม่มีการศึกษาในคนเราก็จะไม่รู้เลยว่ายานั้นจะเป็นอย่างไรถ้าเอามาใช้ในคนแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราจะต้องคำนึงถึงความปลอดภัยของอาสาสมัครเป็นหลักนั่นหมายความว่าก่อนที่เราจะเอามาวิจัยในคนเราต้องมีการศึกษาความเป็นพิษนะคะศึกษาว่ายานั้นน่ะมันจะปลอดภัยขนาดไหนถ้าเราจะเอามาใช้ในคนก่อนที่เราจะนำมาใช้ในคนเพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะมาเริ่มการศึกษาในคนเนี่ยมันจะต้องรู้แล้วว่ายานี้ ต้องมีความปลอดภัย มากกว่าที่จะไม่เกิดโทษกับ อาสาสมัครนะถึงจะมาทำการทดลองเริ่มการทดลองในคนได้จะเห็นว่าในการทดลองทางคลินิกเราจะไม่ได้เริ่มกับผู้ป่วยโดยตรงเราจะเริ่มไปที่อาสาสมัครสุขภาพดีก่อนเพราะว่าเราคำนึงถึงความปลอดภัยของผู้ป่วยนะคะในโครงการหลายๆโครงการนะคะ การทำวิจัยนะคะถ้าเป็นไปได้เราจะให้เริ่มการทำการทดลองยาหรือการทำวิจัยสมุนไพรใหม่ หรือการทำแม้แต่เครื่องสำอาง การทดลองความปลอดภัยของเครื่องสำอาง เราก็จะให้ทำในอาสาสมัครสุขภาพดีก่อนนะคะ ถ้าผลการทดลองโอเคนะคะ เราถึงจะมาเริ่มทำในกลุ่มผู้ป่วยจำนวนน้อย เห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นคือมันจะมี step ของการศึกษามาเรื่อยๆนะคะ แต่อย่างไรก็ตาม ผู้บริโภคหรือว่าเราในฐานะอาสาสมัครเนี่ยอาจจะเคยได้ยินข่าวนะคะว่ายาออกมาสู่ท้องตลาดแล้ว แต่ได้รับการเพิกถอนใบอนุญาตไป เพราะว่าเกิดอาการข้างเคียง เพราะว่าในการวิจัย ยาหรือวัคซีนนะคะ ในช่วงระยะการวิจัยเนี่ยมันเป็นการวิจัยระยะสั้น ในบางครั้งเราก็ต้องยอมรับว่ามันมีผลข้างเคียงระยะยาวที่เรายังมองไม่เห็นในช่วงแรกของการวิจัยนะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อ ยาออกมาสู่ท้องตลาดแล้วเราถึงจะต้องการที่จะให้บริษัทยานะคะ ต้องเก็บข้อมูลความปลอดภัยในระยะยาวต่อเนื่องอย่างน้อย 5-10 ปี เพื่อที่จะ confirm ว่า ยานั้นมีความปลอดภัยในระยะยาวที่เหมาะสม และก็สามารถที่จะใช้ในผู้บริโภคหรือประชาชนทั่วไปได้อย่างปลอดภัยนะคะ เพราะฉะนั้นกระบวนการเหล่านี้นะคะ ก็จะเกี่ยวข้องกับหน่วยงานหลายๆหน่วยงานของรัฐบาล ที่จะช่วยดูแลเรื่องของเอกสาร แล้วก็เรื่องของการวิจัยของยาใหม่ หรือว่าวัคซีนใหม่นั่นเองค่ะ